สวัสดีครับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าทุกท่านวันนี้เป็นการประชุมร่วมกันระหว่างสหภาพแรงงาน ทั้ง3การไฟฟ้า คือ 1. สหภาพแรงงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย 2. สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้านครหลวง 3. สหภาพแรงงานการไฟฟ้าภูมิภาค ทั้ง3องค์กรได้มีมติ ในการประชุมร่วมกันดังนี้ คือ 1. ไม่เห็นด้วยกับ3แนวทางการขึ้นค่าไฟเพราะเป็นการซ้ำเติมประชาชนในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ 2. ขอให้รัฐมนตรีตรึงราคาค่าไฟฟ้าที่ 4.18 บาทต่อหน่วย 3. หาแนวทางแก้ไขภาระหนี้ค่า FT ให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต 4. ขอให้รัฐทบทวนโครงสร้างพลังงานที่ส่งผลกระทบต่อค่าไฟฟ้าเช่น การกำหนดสัดส่วนนโยบาย การผลิตที่เหมาะสม การจัดทำแผน PDP การจัดสรรก๊าซเพื่อผลิตไฟฟ้า ตลอดจนกำหนดสัดส่วนพลังงานหมุนเวียนที่เหมาะสม โดยจะนำเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เพื่อให้มีการทบทวนปัญหาอุปสรรคที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคง ด้านพลังงาน และประเทศชาติและประชาชนต่อไป ขอบคุณมากครับ